อณาสิริ พายัพ คือโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นบาร์นเฮาส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุ้งฉางของยุโรป ยกมาอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีแบบบ้านและฟังก์ชันให้เลือก สาม แบบได้แก่ บ้านแบบ DALE เป็นบ้านประเภทบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร มีที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบสอง ตารางวา เป็นบ้านที่มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สามารถจอดรถในโรงรถได้ สอง คัน หากท่านที่กำลังมองหาบ้านที่สะดวกสบายในใจกลางเมืองเชียงใหม่ ที่มาพร้อมฟังก์ชันหรูหรา และเพียบพร้อมด้วยความสะดวกสบายอย่างอณาสิริ พายัพ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ภายใน สาม วันทำการ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนำเสนอสิทธิประโยชน์ดังกล่าวให้ท่านนะครับ